ครับผมก็เห็นวันนั้นเข้าไปคุยกับหม่อมไปเช็คเทปดูก็ประมาณหม่อมบอกว่า 60% แล้วครับ 60% แล้ว
เห็นว่าเราตั้งไหมคะ
เลิฟซีนแน่นไหม ต้องรอดูครับเรื่องนี้เป็นเขายังไม่อยากให้กล่าวถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผม
ก็มีเล่นจริง
ต้องรอดูครับต้องรอดูครับครับผม
เห็นว่าตั้งใจมากวันแต่ง
ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับอยากให้ลองติดตามดูก่อนตอนนี้ก็ถ่ายไป 60% แล้วแต่ว่าน่าจะได้ชมเร็วๆนี้แหละครับไม่นานเกินรอครับผม ก็กับใหม่ก็ไม่ค่อยเขินแล้วครับแรกๆมีบ้างแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าใหม่ friendly มากครับผมก็ตอนซ้อมตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปกันแล้วมันก็ทำให้เราสนิทสนมกันมากขึ้นเวลาเข้าฉาก ก็ความเขินความอายก็ลดน้อยลงอะไรเงี้ยครับผม
นิวคะฉาก hardcore มากไหมคะ love scene
ต้องรอดูเลยครับเลิฟซีนแต่ว่าฉากอื่นๆก็เหนื่อยครับเหนื่อยเพราะว่าถ่ายที่สุพรรณแล้วเรื่องช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ40กว่าองศาทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็อยู่กลางนาตลอดก็ร้อนมากครับ
กลัวจะโดนแบบเป็นตัดออกบ้างไหมคะแบบ on ไม่ได้อะไรเงี้ย
หมายถึงเรื่อง เลิฟซีนนะครับ
เพราะหนังหม่อมน้อยค่อนข้างจะแบบ
กลัวไหมก็เทิดมีก็ ผมว่าจันดารามก็สุดแล้วครับผมว่าจันดาราคงไม่มีเรื่องไหนเกินถ้าผมพูดกันตรงๆเลยนะครับผมก็เพราะอยู่ในแง่ของนิยายด้วยในแง่ของนิยายจันดาราเป็นนิยายแนว erotic อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแผลเก่ามันเป็นดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ยโศกนาฏกรรมอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เรื่องราวของนวนิยายด้วยซึ่งก็มีอะไรน่าจะเกินจันดาราแล้วถ้าผ่านจันดารามาแล้วมันก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ธรรมดาอะไรเงี้ยครับ
นิวค่ะมีข่าวว่าเหมือนน้องใหม่ค่อนข้างจะปลีกตัวอยู่ในกองอะไรเงี้ยไม่ยุ่งกับใคร
ครับ
เอาแต่แม่กับผู้จัดการอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เขาก็มีอยู่กับแม่กับผู้จัดการด้วยนะครับแต่ว่ากับผมก็มีคุยกันตามปกตินะครับผมวันนั้นไปดูคอนเสิร์ตบูโน่มา ก็ยังทักทายกันเลยว่าเฮ้ยไปดูมาเหมือนกันหรออะไรเงี้ยก็เขาก็มาชวนเราคุยด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไร
เหมือนข่าวที่ออกมาเหมือนน้องไม่ค่อย
เขาดู
friendly กับคนอื่น
อ้าวเหรอครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่ากับผมตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วก็ friendly ดีอะไรเงี้ยทำให้ตอนซ้อมมันก็ดีทำให้เราเข้าบทกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีในตอนที่ถ่ายทำเราก็มีการพูดคุยกันตลอดอะไรเงี้ยไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดปลีกตัวกันมากๆเราต้องเข้าฉากด้วยกันบางทีมันก็อาจจะเขาเรียกอะไรแปลกๆนะแต่ว่าตอนนี้ในกองก็มีทั้งเราชวนเขาคุยเราเขาชวนเราคุยก็มีปกติอะไรเงี้ยครับ
จริงๆน้องมีความ
หรืออาจจะเป็นเพราะน้องเครียดๆด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบกันครับผมไม่ทราบกัน
จริงๆน้องเขามีความเยอะไหมคะกับทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับไม่นะครับก็ปกตินะครับผม
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีน้องเป็นลมด้วยเหรอ
อ๋อ ล่าสุดเหรอครับ ปวดท้องครับปวดท้องแล้วก็ มีเบรกกองนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมแล้วกลับมาถ่ายต่อครับ
จะโหมไปถ่ายตั้ง
ใช่ครับผมใช่ผมตั้งใจมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถ่าย4วันติดด้วยครับผมครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนหม่อมน้อยไม่อยากให้นิวออกมารับอีเวนต์แล้วตอนนี้สามารถที่
ครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากให้รับใช่ครับแต่ว่างานนี้พอดีว่า ติดต่อมานานแล้วครับผมติดต่อมานานมากแล้วแล้วก็นิวสนิทกับพี่ที่เป็น ที่ผู้จัดการงานนี้อะไรครับผมที่เป็นดิสนีย์อะไรเงี้ยผมก็พี่เขาอยากให้มาเพราะเขารู้ว่าเราชอบซูเปอร์ฮีโร่ชอบอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้มาเลยติดต่อเราไว้นานมากแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยขออนุญาตหม่อมงานหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ